ไขปริศนาล่าท้าคีย์เวิร์ดแห่งยุคกลาง วัตถุประสงค์นะคะ เพื่อให้เข้าใจความหมายความสำคัญของเวลา ยุคสมัยทางประวัติศาสตร์ในช่วงยุคกลางค่ะ เข้าใจพัฒนาการของมนุษย์ ด้านความสัมพันธ์ การเปลี่ยนแปลงของเหตุการณ์ต่างๆ อย่างต่อเนื่อง คำแนะนำ ควรให้ผู้เรียนทำกิจกรรมหลังจากสอนเนื้อหาแล้ว เพื่อเป็นการทบทวนความรู้ ใบความรู้สรุปเรื่องยุคกลาง อุปกรณ์การเล่น ปากกาไวท์บอร์ด บัตรคีย์เวิร์ด บอร์ดเติมคำ วิธีการเล่น ตรวจสอบอุปกรณ์การเล่นให้ครบ แบ่งกลุ่มตามความเหมาะสม แจกบอร์ดเติมคำครอสเวิร์ดให้ทุกกลุ่ม ให้ตัวแทนแต่ละกลุ่มมาสุ่มคำใบ้
ให้ครู
หรือคนสุ่มพูดหน้าห้อง เมื่อผู้เล่นในกลุ่มฟังคำใบ้จบ ผู้เล่นก็จะเขียนคำที่ถูกต้องลงในตาราง สถานการณ์จำลองภายในห้องมีการแบ่งกลุ่มและมีการส่งตัวแทนมาสุ่มคำใบ้ ตัวอย่างวิธีการเล่น
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พวกเรานะคะจะมานำเสนอวิธีการเล่นเกมไขปริศนาล่าท้าคีย์เวิร์ดแห่งยุคกลาง วิธีการเล่นจะเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ
ค่ะ อุปกรณ์นะคะ เราก็จะมีอุปกรณ์ 3 อย่างนะคะ ก็คือจะเป็นกระดาน crossword ค่ะ และก็จะเป็นปริศนาจะให้เพื่อนเราเนี่ยสุ่มแล้วก็เขียนลงไป เขียนโดยไวท์บอร์ดค่ะ
เขียนแล้วก็
เย่
ลบได้
เย่
ค่ะ แล้วก็จะมาแจกกลุ่มละคนเลยนะคะ ทุกคนเลือกปากกาได้เลยนะคะ เราจะให้ทุกคนกลุ่มละคนนะคะ มาสุ่มปริศนา keyword หนึ่งคำเพื่อให้ทุกคนไปทาย
คนที่เราก็คือสาขาขอก่อน
อ่ะบีมก่อนเลยก็ได้ ได้คำว่าอะไรเอ่ย สองคือสามข้อไหนอ่ะ
ไหนให้เราอ่าน
ได้คำว่าให้เราอ่านหรือว่า
เดี๋ยวอ่านให้นะคะ
โอเค
โอเค ระบบเศรษฐกิจในยุคกลาง ที่ดินของเจ้าขุนมูลนายเป็นศูนย์กลาง ผู้คนทำการเกษตรเพื่อเลี้ยงตัวเองและจ่ายภาษีเป็นผลผลิต ข้อที่สองนะคะ หมายเลขจะกำหนดไว้อยู่ เห็นไหม
แบบนี้ไหมครับ
ถูกต้อง
ถูกต้องเก่งมาก
นี่
อ่ะต่อมา
อันนี้
ได้เรียนโอเคเก่งมากอ่ะให้ปุ้ยสุ่มต่อเป็นตัวแทนกลุ่มในการสุ่มนะคะ โอ้ได้อันที่หนึ่งก็คือ
สงครามศาสนาระหว่างคริสเตียนและมุสลิม แย่งชิงกรุงเยรูซาเล็มค่ะ
ง่ายเลย
สงครามอะไรเอ่ย
ข้อที่หนึ่งนะคะ ทุกคนเสร็จกันแล้วใช่ไหมเราไปกันข้อต่อไปเลย
อ่ะให้น้องพีมบ้างอ่ะ
ข้อที่6นะคะกฎหมายจำกัดอำนาจกษัตริย์นะคะแล้วก็ได้รับการยกย่องว่าเป็นต้นแบบของกฎหมายรัฐธรรมนูญในปัจจุบัน
ฮะ
เรียกว่าอะไร
แม็ก
เมกอะไร
แม็กก็นัก
แมคโดนัล
<laughs>
น้องพีมได้ไหม
แม็กอะไร
เฮ้ย
เก่งอ่ะ
แม็กอะไรเออ
อ๋อ
เก่งมาก
อ่ะต่อมาให้น้องบีมจับ
ขออ่านเองได้ไหม
ให้ได้อ่ะข้อไหนข้อไหน
ข้อ 10
บอกด้วยค่ะ
ระบบศักดินาที่มีขุนนางเป็นกลุ่มคนที่สำคัญที่สุดเพราะเป็นผู้ปกครองที่ดินและกำลังคน
ถามข้อ10
หลอดไม่รู้เลยไม่รู้อะไรหรอ อะไรอ่ะ อ๋อเดี๋ยวดิ เหรอ ขอโทษทุกคนขอโทษครับผม
โอเคต่อมาให้ ปุยจับข้อไหน
โรคระบาดร้ายแรงในยุโรปข้อที่เจ็ด
เออ
โอ
ลูกอะไรลูกอะไร
้ยโควิดสิ โรคอะไรนะ กาฬโรคเหรอ โควิด
ใช่หรือเปล่า หรือเปล่า
จะมีเฉลยตอนท้ายไหมครับหรือสลับกันตรวจ
มี
ต่อมา น้องบ่าวสุดหล่อ
จับได้คำถามข้อที่4นะคะคำถามก็คือพ่อค้าชาวเวนิสเดินทางผ่านเส้นทางสายไหมไปยังประเทศจีน
เขามีชื่อเสียงโด่งดังมากเลยนะคนนี้อ่ะ
ใช่
มาโกโบโลเหรอ
อ่ะต่อมา
เสร็จยังเสร็จยัง
น้องบีมบีม
เสร็จแล้วครับเอามา
อ่าจับต่อได้เลย
จับไปแล้ว
จับละคร
อ๋อ
อ่ะข้อไหน
อังกฤษฝรั่งเศสโจนออฟอาร์คข้อ8ครับ
อ่ะอันนี้ใบให้เอาเป็นสงคราม
สงครามร้อยปี
ร้อยเหรอ
คุณบ้างไหม
อ๋อ
ไม่เห็นคุณเลย
รู้แล้ว
อ่ะเก่งมากทุกคน
เย่
อีกชื่อหนึ่งของยุคกลาง
ข้อที่เท่าไหร่
ข้อที่เก้า
อ่า
เออ
ชื่ออะไรวะ
โลกาภิวัตน์หรือเปล่า
มืด
ถูกต้อง
เก่งมาก
ถูกต้อง
ไม่
เราปิดไฟมันจะ มองไม่เห็น
ต่อต่อ อ่าจับได้ข้อที่5นะคะคำถามมีอยู่ว่าอำนาจของกษัตริย์ที่มาจากพระเจ้า
อันนี้ยากหน่อยมันจะเป็นหลักหลักหนึ่ง
เปล่าแต่มีคนรู้นะ
เอ้ยมีคนรู้เหรอ
มีคนตอบได้นะ
อ่ะต่อมา ข้อสุดท้ายเลยนะก็คือข้อที่สามก็คือจักรวรรดิโรมันตะวันออกเมืองหลวงคือคอนสแตนติโนเปิลเป็นอาณาจักรหนึ่ง อาณาจักรอะไรวันวาเลนไทน์อาณาจักรอะไร
โอ้
คล้ายคล้ายๆวาเลนไทน์
โห
ทำไมอยู่แบบ
เดี๋ยวจะไปกันเนาะ
เดี๋ยวครูขอเช็ค
อันนี้อะไร
เช็คคำตอบเช็คคำตอบเช็คคำตอบ
เฉลยเลยดีกว่า
เรามาเฉลยกันเลย
แล้วขอปากกาสีแดงหน่อย
ข้อหนึ่งทุกคนตอบว่าอะไร
สงครามครูเสด
สงครามครูเสดครับคุณครู
สงครามอาจารย์เศรษครับ
เก่งมากข้อที่สองล่ะ
แมนเนอร์ครับ
ถูกต้อ
เย้
ง
ข้อที่สาม
อาณาจักรไบเซนไทน์
ถูกต้อง
เย้
ข้อที่สี่
มาโคโปโล
ถูกต้องเก่งมากนักเรียน
เย้
ข้อที่ห้า
หลักเทวศรีครับ
เฮ้ยทำไมตอบได้อ่ะ เก่งจัง
เรียนมาแล้วครับประวัติศาสตร์
เฮ้ย
เย
เรียนมาแล้ว เอ้อ
ข้อที่หกเลยครับ
ข้อที่หกเลย
แมกนาคาร์ตา
แมกนาคาสบราบา
นะครับ
แล้วรู้ไหมว่าแมกนาคาตาคืออะไร
ไม่รู้
ก็คือกฎหมายครับผม
ไม่รู้ครับ
คืออะไรนะ
มันคืออะไรนะคะ
กฎหมายครับที่จำกัดสิกขาศาสตร์ใช่ไหม
กฎหมาย
ถูกต้องเก่งมาก ไปข้อที่เจ็ดเลย
กาฬโรคเป็นโรคที่เกิดขึ้นต้องมีหมออีกาดำ ใช่
ถูกต้อง
โอเค ถูกก็ได้
ใช่ครับ
ข้อที่แปด
ทำไม
ยุคมืดก็คืออีกชื่อหนึ่งของยุคกลาง
ไม่ใช่สงครามร้อยป
ไม่ใช่
สงครามร้อยปีครับ
สงครามร้อียปีอ่ะโอ้ยไม่เห็นรู้เลย
โอเคเก่งมาก
ข้อเก้า
ครับ
ข้อที่เก้า
เออ
ยุคมืดเพราะว่า
ยุคมืด
เย
ศาสนจักรมีอำนาจมากสุดยุคนี้
้ เย
ใช่ แล้วก็ทำให้คนถูกครอบงำก็เหมือนเปรียบเสมือนยุคมืดเนาะ
้ เย
แล้วก็ข้อ 10
้
ข้อสุดท้าย
ฟิวเดลเดน
เย
เย้
เย้ ทุกคนเก่งมาก กลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ